สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องเกษตรสานฝันงัวงามพันล้านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ช่อวันชาฟาร์มบ่ ช่อวันชาฟาร์มนะครับอยู่ดอนมดแดงเนาะนะครับ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ผลงานของ เอช เค ห้าสองศูนย์นะครับ ในวัยเก้าเดือนฟ้าสีพี่น้องงามแห้ง ได้มาใหม่อยู่นะครับตอนนี้เพิ่นยังทันได้เปิดราคานะครับก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เบิ่งผลงานของเพิ่นนะครับพ่อพันธุ์ดังในตำนานตอนนี้พอเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับผมเหลือแต่ไว้แต่เพียงผลงานนะครับน้ำเชื่อแทบจะหายากแล้วครับตอนนี้นะครับเป็นงัวสาวมาใหม่อยู่นะครับแต่สีนี่จัดแห้ง แดงมัดสมองครับพี่น้อง เป็นงัวสาว งัวสาวเก้าเดือนนะครับ เพิ่นท่านเฮ็ดเขาเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเขามาให้เฮ็ดเขาให้นะครับจังสิเปิดราคาเนาะพอเนาะ แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเขาแล้วก่อนนะครับเพิ่นยังท่านได้เปิดราคาเด้อนะครับ อันนี้ก็อยู่ชอวันชาฟาร์มนะครับตัวนี้ก็เป็น ผลงานของ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะครับเจมส์บอล ท่องท่องว่าครับพ่อ
เก้าเดือนเก้าเดือน
ท่องโอ้ท่องเก้าเดือนผสมตัวได้ไว้เนาะพ่อ
แค่ที่พบแต่
ผสม เค เอฟ หกแปดไว้เด้อครับพี่น้องเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับตอนนี้เพิ่นก็ยังท่านได้เปิดราคานะครับก็สิเปิดอยู่ดอกถ้าได้ราคาจังมาหาเพิ่นเอา <laughs> มันนี่มันเป็นสีครึมๆอยู่งัวเพิ่นหลายแห้งนะครับเพิ่นเอางัวเขาข้อเขารักอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของ ต้นตัวนี้ผลงานของ ซี วาย นะครับแม่เป็นลูกของ เอช เค ซี สามนะครับโอ้เป็นสายพัฒนาแล้วครับพี่น้องอยู่นี่ มันเป็นฟาร์มใหญ่แห้งเลยครับการจัดการจัดการระบบฟาร์มของเพิ่น ค่อนข้างสุดยอดเลยล่ะครับพี่น้อง เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะนะครับเดี๋ยวตัวผู้นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นแม่ลูกคือกันนะครับเป็นลูกลูกของ เค เอฟ หกแปดเดตัวผู้นะครับ แม่แม่เพิ่นนี่เป็นลูก ซี วาย เนาะครับเนาะ แม่ลูก ซี วาย เป็นแม่ โอ้แม่งามครับแม่นี่ให้ลูกก็งามครับทรงลูกดีครับพี่น้อง ผลงานของ เค เอฟ หกแปด กระดูกใหญ่ๆครับโครงสร้างยาวๆ แต่แม่เพิ่นก็งามแล้วล่ะครับแม่เพิ่นจะติดกระทบแน่จังหน่อย หูเพียงปากนะครับพี่น้องแต่สีนี่ งัวอยู่นี่มีแต่สีแดงแป๊บเลยครับพี่น้อง มันอยู่ในขอบนี่มันอากาศมันครึ้มฝนมันตกนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผลงานเด้อนะครับ ส่วนราคาก็จังมาต่อรองเอานะครับอยู่ช่อวันชาฟาร์มนะครับอำเภอดอนมดแดงนะครับ พี่น้องก็จังมาเบิ่งเอาจังมาต่อเอานะครับอยู่นี่เพิ่นงัวเพิ่นหลายครับพี่น้อง ขอคนใหญ่ครับมีทั้งเดือดร้อยครับพี่น้องอยู่นี่ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเดือดร้อยน้ำพุ่นครับพออีกฝั่งหนึ่งเพิ่น อยู่ฝั่งพุ่นเป็นของเลือดลอยเพิ่นนะครับพี่น้อง อยู่ทางก็มีเลือดลอยเนาะนะครับ นี่ใหญ่แห้งครับพี่น้องงามงามของใหญ่ฟาร์มใหญ่นะครับงัวหลายงัวเป็นสิบกว่าพุ่นละครับพี่น้องอยู่นี่ พุ่นน่ะแปลงหญ้าเพิ่น เพิ่นปล่อยลงไปนะครับ พุ่นนะครับแปลงหญ้าเพิ่นมาตรฐานว่าครับพี่น้อง นั่นก็ปล่อยไปเล่มยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ฝนตกนะครับ ฝนกำลังสิตกเพิ่นก็เลยเอาเข้ามาลวกข้าวบอยนะครับ กันไว้มาระบบเพิ่นดีครับ ปล่อยออกมายามมื้อเช้าเพิ่นก็พา ผมก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังยากอยู่นะครับเพิ่นก็เลยท่านได้เปิดราคาบันไดนะครับ ส่วนพี่น้องอยากได้ก็จังมาเบิ่งเอาอยู่ชอวันชาฟาร์มเด้อนะครับอำเภอดอนมะแดงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับผลงานของซีวายครับแม่แม่เพิ่นกับถ้าจดจด F ก็เป็น เอฟ หนึ่ง ลูกจะเป็น F อ่าถ้าลูกเป็นลูกแม่เนี่ยจะเป็น เอฟ สอง นะครับลูกเพิ่นเป็นแม่เพิ่นเป็นลูก เอช เค ซี เอ็ม สาม นะครับ ตัวนี้ฟังนี่ตัวนี้ลูกตัวใดครับเนี่ย
หกแปดครับ
นี่ละ เค เอฟ โอ อยู่นี่เพิ่นเน้นหกแปดครับพี่น้องเพิ่นเน้นโครงสร้าง เบื้องแผ่นหลัง
เดือนเดียวเลยครับ
แต่แต่หมันตะโตเถอะครับอยู่นี่ เบื้องแผ่นหลัง
จะว่าเนี่ย
กระดูกไหม กระดูกง่ายครับพี่น้องหกแปดล่ำยาวครับนี่นะพี่น้องผู้ใดผสม เค เอฟ หกแปดไว้ นะครับ แม่เพิ่นแม่เพิ่นยาวใหญ่กระดูกใหญ่แม่เพิ่นกระดูกใหญ่อยู่แล้วครับเป็นสายพัฒนา มีแต่ผสมหลอดล้วนๆครับอยู่นี่เห็นเขาย่างๆสีมีแต่ลูกหลอดเด้
ตุ้มเอง
นี่เพิ่นผสมเองเลยครับอยู่นี่ เป็นสายพัฒนาอยู่แล้วครับ คันแม่เพิ่นนี่ถ้าเปรียบเทียบนี่เป็นงัวเอฟเพิ่นเลยครับนี่ นะครับเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆแต่โอ้ยแม่เพิ่นนี่กระดูกใหญ่แห้ง กระดูกหยาล่ำยาวนะครับ นะครับโอ้ฝนกำลังตกพี่น้องอาจจะมืดแน่เด้อนะครับมื้อนี้อันนี้เป็นลูกสาวเจมบอลนะครับใกล้จะคลอดแล้วนะครับตัวนี้
ใช่
นมกำลังลงนะครับ ลูกสาวเจมบอลกำลังจะคลอดนะครับ
เก้าเดือนเต็ม
ครับ ท้องในเก้าเดือนเต็มแล้วเพิ่นว่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกเอช เค ห้าสองศูนย์นะครับ เอช เค เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเขาแล้วก่อนพี่น้องจังมาหาเพิ่น นะครับ
ก็จะได้เปิดเขาเปิดไปแปดที่หา
ดู เออ
ไอ้เขา
<laughs> เพิ่นท่านเฮ็ดเขาเปิดไว้แปดสิบห้าเนาะ เพิ่นว่านะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเขาก่อนนะครับเพิ่นยังสิเปิดราคาเนาะแต่สีนี่เม็ดบักขามเลยล่ะครับ
ประกันตำนี้ครับ
สีอ่าบ่มีบ่มีหม่องด่างเลยครับพี่น้อง เออบ่ บ่แดงแต่แขวครับ บริการตำนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ่แดงได้แขวกับหางเด้อพี่น้อง ครบเครื่องเลยความสีนี่สีนี่เจ็บเจ็บแห้งนะครับ ก็มาต่อรองกันได้นะครับเพิ่นก็ห้องไว้ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดข้าวแล้วก่อนนะครับจังมาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกคอกหนึงนะครับผม อ่ะตัวนี้ส่วนฟังทางนี้นะครับ ของเพิ่นจะเป็นเลือดร้อยนะครับ งัวเลือดร้อยของเพิ่นนะครับซึ่ง ร่างซ้ายพัฒนาของเพิ่น เพิ่นนำเข้ามายังทันเปิดราคาเนาะพ่อเนาะ
ย่างครับ
ยังทันเปิดราคาครับเพิ่นเพิ่น
แต่เลี้ยงเอาลูก
เออเพิ่นจะเอามาเลี้ยงเอาลูกครับพี่น้องโอ้เลือดร้อยงามครับพี่น้อง
เพิ่งผสม
ผสมพอได้ไว้เนาะพ่อ
อันตัวนี้ผู้ผสมผู้บอยู่ครับ
โอ้โห
เพื่อเสียรอละสี่พัน
โอ้น้ำเชื่อพอนอกอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> น้ำเชื่อเพิ่นหลอดละสี่พันนะครับโอ้นี่เลือดร้อยพี่น้อง มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยกระดูกนี่ใหญ่แห้ง ก็ต่างกันเลยกับงัวบ้านเฮา <laughs> งัวเลือดร้อยเพิ่นนี่ อันนี้ก็เป็นงัวสาวอันนี้ท้องไปพ่อตัวนี้
ท้องเก้าเดือนครับ
ตัวนี้ท้องเก้าเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
นี่ก็รอรอละสี่พันสอง
อืม อันนี้ก็ร้อยละสี่พันกว่านะครับ นี่งัวเลือดร้อยนะครับ
ขอดเดือนหนา
โอ้แพ้เพิ่นขาเพิ่นมีแพ้เนาะ
ครับ
โอ้กระดูกใหญ่ สายพัฒนาแท้พี่น้องเอ้ยนะครับ ใหญ่ยาว เลือดร้อยอันนี้ก็เลือดร้อยนะครับ
ตัวนี้เพิ่งผสม
ตัวนี้
รอบแรก
ตัวนี้เพิ่งผสมนะครับพี่น้อง
รอบแม่สาวครับ
อืม นี่แหละพี่น้องเบื้องกระดูกเลือดร้อยกับกระดูกบ้านเฮา ต่างกันหลายเด้พี่น้อง ความสูงนี่ว่าต่างกันปานใดดอกแต่กระดูกนี่ต่างกันกับหนังครับ หนังหนาล่ำยาวแห้งกระดูกใหญ่แห้ง มันยังทันได้เปิดจากตัวหรอกครับอยู่นี่เลือดร้อย นะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดพัฒนาสายพันธุ์เพิ่นว่า ออกแม่แพร่ลูกกันได้ลูกเพิ่นแล้วจะเพิ่นจังสิว่าเนาะนะครับ โอ้งามงามงามพี่น้องเพิ่นเล่นตั้งเล่นตั้งของแท้เลยครับอยู่นี่ ฟาร์มใหญ่ครับ การจัดการฟาร์มเพิ่นค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ คอกมาตรฐานนะครับพี่น้องมีแต่คอกเล็กเลยอยู่นี่ เป็นคอกเล็กนะครับของช่อวันชาฟาร์มนะครับ อืม นี่ช่อวันชาฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่อำเภอดอนมดแดงนะครับ ก็ลองถาม ก็ได้ว่าอันฟาร์มอยู่ซื่อใดนะครับ เฮาจังจังมาเบิ่งตัวจริงนะครับ ส่วน เลือดร้อยนี่เพิ่นยังทันได้เปิดราคานะครับเพิ่นก็เพิ่งนำเข้ามาคือกัน เพิ่นสิหันมาเล่นเลือดร้อยครับตอนนี้ แต่ส่วนอ่าโต ของอัน ลูกผสมฝั่งนั้นนะครับ ลูกผสมฝั่งนั้นเพิ่นก็ เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวรอรออันนี้ก่อนนะครับรอแล้วแล้วทุกอย่างก่อนเพิ่นสิเปิดราคาให้เบิ่งอยู่ครับนะครับ ส่วน แม่เพิ่นส่วนมากก็เป็นงัวเอฟแหละครับฝั่งนั้น เมืองบรรยากาศนะครับพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกผักปลูกนี่ไว้นะครับต้นไม้ต้นผลไม้หลากมากผลไม้รากไม้นะครับผลทางผลก็เป็นฟาร์มมองครับเป็นยางให้งัวยางนะครับ โอ้ฟาร์มใหญ่ครับพี่น้องอยู่นี่ มันจะงัวงามพร้อม แหม อ่ามื้อนี้ก็จังไหนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ